วันนี้ค่ะลูกน้ำพาคุณผู้ชมมาที่งานแถลงข่าวเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของซาบีน่านะคะ คอลเลกชันนี้เขามีชื่อว่า Modern V Side Lock by ซาบีน่า นั่นเองค่ะ ความพิเศษของงานนี้แล้วก็ชุดชั้นในคอลเลกชันนี้จะเป็นอะไรนะคะ สวยแค่ไหนเดี๋ยวตามลูกน้ำเข้าไปข้างในเลยค่ะ
คือจริง Modern V เนี่ยก็คือรูปตัว V ใช่ไหมครับ ตัว V ที่มันเกิดขึ้นที่เป็นร่องอกอ่ะก็คือว่าชิดชิดทั้งวันอ่ะก็คือชิดทุกวิ V ทั้งวันครับ
ก็ดีใจค่ะ จากการร่วมงานกับซาบีน่าปีที่แล้วนะคะ happy กันทั้งผลงานทั้งกับตัวชมแล้วก็ลูกค้านะคะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่านี่เป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ เสริมความมั่นใจให้กับผู้หญิงเราในสไตล์ของซาบีน่าจริงๆนะคะ กิจกรรมดีๆจากซาบีน่านะคะจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกติดตามได้ใน ห้าเช้าข่าวใหญ่นี้ละค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ต้องฝากคำถามทิ้งไว้ค่ะ ว่าแต่เจ๊แหม่มของเราค่ะ อยากจะชิดอยากจะวีกับเขาบ้างไหมคะ